คลิปนี้เป็นเพียงการแนะนำเท่านั้นและอาจจะสมัครได้แค่บางเบอร์บางซิมโปรเสริมต่างๆมีวันหมดอายุนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ
มีโปรตัวหนึ่งนะครับความเร็ว 8 เมกะบิตนะครับออกมาใหม่นะราคา 175 บาทเองนะครับมันจะเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยววันนี้มาพูดคุยกันดีกว่านะครับ สวัสดีจ้าพบกับผมกร เรืองแสงนะครับวันนี้นะครับ ผมมีอินเทอร์เน็ตตัวหนึ่งอยากจะมาแนะนำกันนะครับ เพิ่งเห็นนะและก็ต้องบอกกันแบบนี้นะครับอันนี้ผมก็ไม่ค่อยมีข้อมูลอะไรมากมายนะแต่ก็อยากจะมาถ่ายทอดและก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับ ตัวนี้จะเป็นความเร็ว 8 เมกะบิตนะครับแล้วก็ระบบเนี่ยจะต่ออายุให้อัตโนมัติด้วยนะ6 รอบด้วยกันนะครับหรือว่า 6 เดือนนั่นแหละนะ แล้วก็ยังได้ Wi-Fi มาใช้งานฟรีๆนะครับ Wi-Fi True ไม่อั้นไม่จำกัดนะครับถ้าใครไม่รู้ว่า Wi-Fi มันใช้ยังไงก็ย้อนไปดูคลิปเก่าๆของผมนะหน้าปกแบบนี้เลยนะครับก็จะอธิบายเกี่ยวกับการเชื่อมต่อ Wi-Fi ของ True เอาไว้แล้วนั่นเองนะครับตัวนี้มันไม่มีค่าโทรนะมันไม่มีค่าโทรแต่ว่า มันดีตรงที่ว่าราคามันค่อนข้างจะ ประหยัดหน่อยนะครับ175 บาท175 บาทได้ความเร็ว 8 เมกะบิตแถมเป็นอินเทอร์เน็ตแบบไม่อั้นไม่จำกัดด้วยนะครับไม่อั้นไม่จำกัดไม่ลด speed ไม่ติดฟับ ไม่อั้นนะหมดเขตหมดอายุเมื่อไหร่นะครับอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะยังไม่มีข้อมูลเลยอาจจะอยู่ถึงสิ้นเดือนเมษาก็เป็นไปได้นะครับอาจจะอยู่ถึงสิ้นเดือนเมษา หรือให้เข้าใจกันแบบนี้นะครับจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงจากค่ายทรูนั่นเองนะโปรเสริมก็คือโปรเสริมนะครับ บางทีเขาก็เอาออกไปเลยนะโอ้ โปรนี้สิ้นสุดการขายไปแล้ว บางทีเขาก็ไม่เอาออกนะโอ้โหสมัครได้ยาวๆเลยนะเป็นปีกันเลยทีเดียวก็มีนะครับโปรเสริมมันก็คือโปรเสริมนั่นแหละโปรตัวนี้มันไม่มีค่าโทรใช่ไหมครับถ้าใครอยากจะสมัครค่าโทรเสริมเพิ่มเติมไปเนี่ยก็สามารถสมัครเสริมเพิ่มเติมไปได้นะครับเพิ่มเงินอีก50 บาท โดยการกดดอกจัน900ดอกจัน4953สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับก็จะเสริมค่าโทรไปโทรได้ครั้งละ15 นาที ถ้าโทรเกินก็นาทีละ99 สตางค์นะครับถ้าใครชอบความเร็ว 8 เมกะบิตนะครับไม่อั้นไม่จำกัดไม่ลด speed นะใช้ได้ 30 วันและระบบจะต่ออายุให้อัตโนมัติ 6 เดือนนะครับแถม Wi-Fi True ไม่อั้นด้วยนะฟรี ราคา 175 บาท กดตามนี้เลยนะครับ กดดอกจัน 900 ดอกจัน 9752 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ แต่เฮ้อันนี้ก็จะเป็นความเร็ว 8 เมกะบิตนะครับ ไม่อั้นไม่ลดสปีด ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่เครือข่ายทรูนะครับ จะเป็นผู้เอาโปรนี้ออกไปนะ ปัจจุบันที่ผมทำคลิปนี้นะครับ วันที่ผมเผยแพร่คลิปนี้ยังสามารถสมัครใช้งานกันได้อยู่นะครับ แต่หลังจากนี้ไปใครมาดูทีหลัง ใครมาดูโอ้ยนานมาแล้วนะครับ ก็ดูวันที่ด้วยนะ ว่าผมลงไปวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรปีอะไรนะครับ แล้วก็ลองกดเลขรหัสก่อนที่จะเติมเงินดูก่อนนะครับ ถ้ามันมีข้อความสมัครแพ็กเกจไม่ได้เนื่องจากยอดเงินของคุณไม่เพียงพอแบบนี้นะครับ ก็แสดงว่าโปรเสริมยังสามารถสมัครได้อยู่นะ แต่ถ้ามันไม่ได้ SMS ข้อความแบบนี้นะครับ แสดงว่าหมดเขตหมดอายุไปแล้วนั่นเองนะ หลายๆคนก็เข้ามา ด่ากันใหญ่เลยนะครับ ว่าไม่เห็นจะสมัครได้เลย โอ้โห ดูวันที่ด้วยนะครับ โปรเสริมกันก็คือโปรเสริมนะ บางทีผมลงไปแล้วเนี่ย โอ้โห บางคนนึกว่าผมเพิ่งลงไม่เห็นจะมาไม่เห็นจะสมัครได้เลยหลอกลวงกันนี่หว่าไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ดูวันที่การลงด้วยนะครับ ดูวันที่การลงคลิปวิดีโอด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ย ผมไม่ใช่ตัวแทนจำหน่าย ผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับค่ายมือถือนะครับ เป็นแค่ข้อมูลเบื้องต้น และก็นำมาเล่าสู่กันฟังนำมาอัปเดตกันนำมาบอกเล่านะครับ ก็เป็นแค่ชาวบ้านธรรมดานะครับ ที่พยายามหาอะไรดีๆ มาสู่คุณผู้ชมนั่นเองนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่กับคลิปวิดีโอต่อไปนะ ดูแลแล้วก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ วันนี้จ้า บ๊ายบาย กิ้วกิ้ว
สุดท้ายนี้ถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดผมต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ